ครับสวัสดีพี่น้องปอมปายทุกผู้ทุกคนนะครับเช้านี้มาพ้อกับโควิดสะอาดกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำมื้อวันพุธที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีฝนตกอยู่หลายพื้นที่นะครับ แต่ตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับตกหลายสุดครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีวัดได้ ยี่สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตรนะครับจังหวัดยโสธร ยี่สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับวันนี้ตกการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากร่องมรสุม พาดผ่าน ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับซึ่งจะเห็นให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับสิมีฝนตกในหลายพื้นที่และก็มีฝนตกหนักในบางมองบางบอนนะครับ จากภาพถ่ายเราเห็นว่าเมฆตอนนี้ก็มีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับเมฆหลายสุดตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลกับศรีสะเกษนะครับแต่ในตอนค่ำๆนะเมฆจะย้ายมาที่จังหวัดนครราชสีมาบริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับเมื่อนี้โอกาสเกิดฝนตกครับจะมีได้ทั้งภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับแต่ฝนตกหลายกับฝนตกหนักครับจะอยู่ที่ ตอนบนของจังหวัดนครราชสีมาบริเวณสีแดงสีเหลืองตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางหม่องบางบอนนะครับฝนตกหนักส่วนหลายก็อยู่ทางตอนบนของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อนี้ครับภาคตะวันออกเฉียงตอนล่างบ้านเฮาครับมีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับตกหลายสุดก็อยู่ทางตอนบนของจังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ในวันพรุ่งนี้นะครับฝนจะย้ายมาที่ฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ทราบข่าวอัปเดตการพยากรณ์อากาศได้ทุกมื้อนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับมื้อนี้อยู่ดีไม่ให้สบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน